สวัสดีจ้าวันนี้พบกับตั้มมี่Channel
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่น้องมื้อนี้ตามเข้ามาสองสาวอีกคือเก่าค่ะมื้อนี้ตามมากับช่อง
กินกับแพท Channel ค่ะ
กินกับแพท ก็ช่องยังคะ
หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ค่ะเฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เน่ เปลี่ยนชื่อบ่ <laughs> มื้อนี้ตั้มกับน้องแพทและกะพี่เบียร์นะคะตั้มจะพาสู่ผู้สู่ความกินซอยจุจ้ะพี่น้อง
เนื้อเป็นตาแซ่บ
เนื้อง
มา
ค่ะจ้า
ามๆค่ะ
กาฬสินธุ์ก็ต้องกินซอยจุแล้วก็กินเนื้อนำเนาะอันนี้น้องแพทได้มาฝากตั้ง2
แมน แมน
กิโล โอ้โหเนื้อติดเขียง
แบบ
เนื้อแดงคัก
สดๆค่ะ
แมนแดงแห้งอ่ะ แจวพูดเราสวยเลยค่ะ
ค่ะ
น้องแพทซื้อผักมาเยอะมากฮัลโหลค่ะพ่อบอกมารับ บอกมาลาเกษตรเนาะ
บอกมาลาเป็นตะยานแห้ง
ขอบคุณค่ะลูกโอเคมาค่ะพี่น้องมากินน้ำกันเลยจ้ะ กราบขอโทษขอไว้ตอนเราคนบอกกินเนื้อบอกกินดิบบอกกินจุน้ำด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะมาจัดเลยค่ะน้องแพท
จ้ามา
จัดเลยค่ะ
โอเค
จ้า
มาเลย
เอาเลยเด้อ
ลุยเลยเด้อ
เร็วเลยเฮ้ยพี่เบียร์
หือ
เมืองในจ้าแดงค่ะ
เอาแม่
กินเลยกินก่อนเลย
แม่มาแม่กินซอยจุ โอ้ขออนุญาตนะคะแจ่วเราได้คนละถ้วยอยู่ ป๊าด อือหือ คู่ขมแห้ง
สีสวยเอ้า
สีสวยค่ะ
คมแห้งสมอ
ขมตาเบาเลย
ฝีมือไผ
ผัวเจ้า
<laughs> ฝีมือไอ้หนุ่ย
อือหือเป็นไงแพท
แซ่บแซ่บแซ่บ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ปกติแพทกินไหม
ปกติกินแต่ไม่ถนัดเท่าไหร่แต่ว่าอันเนี้ยแซ่บ
อืม
แซ่บแซ่บไปดิ
พี่หนุ่ยเฮ็ดแซ่บ
โอ้ย เบิ้งค่ะพี่น้องตอนบอกไงตับอุ้ย
แต่ที่บอกว่าเจ้าไอ้หนุ่ยนี่เด็ดสุดยอดละ
อือหือ
แม่น เฮ็ด
ขมแบบขมอำลำแต่ว่าขมแสบเด้
ขมหวาน
มันจะ
แต่ว่าแนะนำอันแบบว่าเฮ็ดตามอยู่เดะแต่ว่าหั้นบ่ได้คือ
แม่นบอ <laughs> อร่อย
แม่นจ้ะ
อืม บอกพริกแหม่มันเผ็ดแค่แสบท้องได้ป่ะเนี่ย
อันนี้ ผ้าขี้ริ้ว
อืม
ปึ๊บนี่ผ้าขี้ริ้วพันตับจ้ะพี่น้องจ้า
อืม ขอโทษค่ะ อืม
จ๋า
ฮะขอบคุณค่ะให้แผ่นลูกอือหือ
ขอบคุณมากค่ะ
อืม
เป็นกำลังอันสะออน
โอ้ ขึ้นหูเลยสอนคนงาม
อืม
น้องขวัญ
แซ่บค่ะ ลองจ้ะ
เอ้ย คุณถอดออกไหม
อื
<laughs> มากินบอกมาละ
ม
ขอโทษค่ะพี่ อืม อืม
หืมแต่ว่ามันก็แพว่ามันบ่ขม
พอดี ไม่ขม
อืม
มันเหมือนลูกเล็ก
ของผิว
อืม
ลูกเหมือนขมกว่า
ใช่ค่ะ อ่อนผอมนี่เนี่ย
ลองตับก่อน
เอ้ามือชนกันเราจะไปไหนกะ
เอาเด้อค่ะ
กรุบกรุบเลย
วันนี้เรามีนัดกัน
<laughs>
อืม
ตับเป็นตาหวานแรง
พอดีมากเล่นกาฬสินธุ์กันเลย ชวนน้องมากินน้ำค่ะพี่น้อง อืม อืม
เนื้อ
อร่อย ไม่กล้ากัด
อุ้ย
แซ่บ
พริกเลยแสบท้อง
แซ่บคัก ใช่ปะ
ขมหวาน
เคยเบิ่งแบบเวลาสอนวิธีอะแพทเขาเบิ่งแต่ว่าหั้งเฮ็ดบ่ได้มันบ่ได้เป็นรสชาติแบบนี้อะ
อืม
บางทีมันขึ้นอยู่กับเพียกับบี
อืม
อา เพลี้ยแหม แล้วก็เขาเอิ้นว่าหยัง บีหรือดี
บีงัวนั่นแหละค่ะ
บี งัว
แม่นแพทก็เอิ้น
แต่ไม่ดีเท่านี้บ่ <laughs>
<chuckles> ดีบ่พอ
ดีบ่พอ
อะไรอีก
แต่ว่าเวลาผสมลงไปแล้วน่ะ แบบมันจะมีรสชาติของเขาเดะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
แบบบอกไม่ถูกบางที่ก็แบบว่า เพลี้ยบ่แซ่บจั่งซี้นะ
อืม
พอปรุงไปมันก็บ่ค่อยเป๊ะ
เพียแซ่บพี่น้องคะเพียแซ่บคือเพียเขียว
แต่ว่าเพลี้ยกาฬสินธุ์นี่แซ่บเดะ
อืม
อีหลี
หวาน
อันนี้เพียเขียวเนี่ย
มื้อนี้อ้ายหนุ่ยเฮ็ดแจ่ว หนุ่ยบอกว่า อุ้ย เบียร์เพลี้ยแบบ อุ้ย สุดยอดเลยว่าซั้น
มัน
เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็มาเว้าให้ฟัง
แพทเอามาแพทเอามาแบบ เนื้อแบบแดงจ้วยด้วยเลย
อืม
อ้าวน้องแพทพี่ลืมเลย
คันแทนาจ้ะ
อืม หัวตะขาใหม่ๆได้มาจ้ะ
ป๊าด อึ๊บ อ่ะอ่ะ
เอาเลย
เบียร์ตัวนี้
ดาบพิฆาต
เนี่ย เชียงเชียง
ลองตับ
อือฮึ
ขอ ตับงามคักจ้ะ
เป็นไงถือใจป่ะแพท
ถูกใจลืมเอาช้อนมาเนาะแพทว่าบ่
แม่นอยู่
แม่น
ได้ซด
กราบขอโทษขออภัยเด้อมันกินหลายคนมันยังแสบตัว
จ้ะ
ดู
นั่งกินยังว่าบ่ปานใด ยืนกินนี่แซ่บกว่าค่ะพี่
อืม
แม่น
น้องคะ
มากาฬสินธุ์บ่ทันได้กินข้าวอยู่
เราลืมอิหยังกันรู้บ่
เรื่องหยัง
เราลืมฆ่าเชื้อแหม
อืม
บ่
อืม เอา
เราต้องซนแก้ว
อือหือ
เอา
ซนแก้วกันจ้ะ
อืม
เราต้องฆ่าเชื้อตั่ว
อืม
อืม
ชนค่ะ
แก้วยาวกว่าหมู่มักของยาวเนาะ
อืม
สุดยอดเข้ากันคัก
สุดยอด ขอที่ตู้หน่อย กรอบกรุบๆเลย พูดนะ
อืม
โอ้ยเผ็ด
คำใหญ่ๆจ้ะ
เพ่กาแบบสุดยอด
เนื้อพันตับ
จับไหม
อืม
จึงสามคม มันแสบค่ะพี่น้อง เบานัวหัวมวนเนาะ
อืม
บ่ได้เน้นกินบ่ได้คิดว่าสิมากินน้ำกันถ้าแม่นบ่เว้ากันมันก็คือคนต่างกันว่าน้องแพท
แม่นจ้ะ
แม่นค่ะ
กินผู้เดียว ถึงบอกกันได้ก็เหงา
เหงาอีหลีเวลาเฮ็ดคลิป เว้าผู้เดียวบ่รู้ว่าสิเว้าหยัง
อืม
เหงา หมาว่ะ
อืม
หืม
เนื้องามอีหลี
ว่ะ
บางคนว่า เพกาเป็นหยังคือว่า กินแล้วมันเผ็ด
มันมีฤทธิ์เผ็ดไงเผ็ดร้อน
มันมีฤทธิ์ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
ฤทธิ์เผ็ดร้อนเหมือนกันกับหน่อไม้นั่นแหละ
กินไปโดนๆมันสิออกเผ็ดเผ็ดเนาะอืม
ค่ะ โอ้ย แต่ว่าซอยจุเนี่ย
อืม
เนื้อเนี่ยเข้ากันกับกระเทียมแห้ง
แมน
มันค่ะไอ้มันหอมอลัม
ขาดอะไรรู้ไหมขาดอะไรรู้ไหม
หอมบ่
รากหอมชู
น่าหอมจหมด
อืมน่ะหอมชูแพรก็บ่ทันเคยกิน
เนี่ยฟังเนาะเรา
เอ้าเหรอ พี่กำลังสั่งมาของพี่หมดแล้วไง
ก็ แวะมาเอา
อืม
เดี๋ยวแพทมา
อร่อยอะ กินกับส้มตำกินกับอะไรอย่างเงี้ย
ลูกโดดจ้ะ
แมงวันแมงวันเฮ้ยหนี เผ็ด น้องแพท
แต่อันนี้หวานเดะ
หวาน
ปกติแพทว่าแพทกินบ่ได้แพทว่ามันขมแต่ว่ามื้อนี้แบบ
อืม
มันจะขมหวานนะถ้ามันเด็ดใหม่มันอ่อน
มันอ่อน มันอ่อนๆ
อืม
โอ้เผ็ด
เผ็ดไหม
เผ็ดอีหลีบักพริกกัดบ่หั้น
ทำไร
อืม
พี่ว่างเลยพี่กันเดี๋ยวหน่วยเดียวเครื่องหน่วยพร้อม
อันนี้อันลูกโดดอันที่ปลูกไว้อ๋ออ๋อบ่ของ
แพทเอามา
อืม
น้องแพทเรามาบ่
ใช่ค่ะ
จ้ะ
แพทเตรียมมาให้หมดเลยผักก็ได้มาป้าแพทไปเอามาแต่ตอนไหน พี่ไปคือตลาดไหว้แล้วเนาะแพทไปแต่เช้าเนาะ
อืม
อืม
แพทไป6 โมง
แพทเป็นคนบัวขาวค่ะพี่น้องเป็นคน บ้านใหญ่ก็พี่เบียร์
บ้านเดียวกันกับเบียร์มื้อนี้ก็สิกินอยู่บ้านเบียร์ค่ะบรรยากาศแลงๆเด้อค่ะพี่น้องบรรยากาศดีบ่คะ
บรรยากาศดี บรรยากาศดีแรงจ้ะ
<chuckles>
แพทก็เพิ่งเคยมาเทื่อแรก
อืม
พี่ตั้มมี่มา
อืม
อั่น ทักไปหาว่ามาถ่ายคลิปนำบ่ดีใจบักคักเลย
อืม น้องคนบ้านเดียวกันกับหนุ่ยค่ะพี่น้องคะ
งั้นนี่เขาเรียกว่าผ้าคีริ้วนะคะเดี๋ยวจะลองห่อตับให้ดู
น้องแพท อื
อุ้ยสลัดซะนะอุ้ย
ม
sorry น้องแพทกินเนี่ย
ป๊าดออกหูเด้อ
อีหลีเผ็ดอีหลี
น้ำตาแตกแล้วค่ะพี่น้องคะ
นี่เขาเจ้าข้างกินผีบอกเฮือนนี่ไหมอังสี่แม่ละกะ
โอมากาเสะ
ว่าสั่งโอมากาเสะไง
อืม
ไม่ได้ไม่ได้เราไม่ได้ โอมากาเสะอีสาน นี่แหละคนแสบนะพี่เบียร์ เอาอีกเนาะเอาอะไรนะ
งาม แซ่บจ้ะ
อืม เนี่ยเด็ดหยัง
ซอยจุ๊กับผักขาเอาไปปรุง
<chuckles> อยู่ข้างหลังก็อัน ปลูกเฟื่องเฮ็ดเฟื่องเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะเห็นไหมนี่น่ะ
ไม่เปรี้ยวมา
กระต๊อบนะเอ้ยอยู่ตรงฟางอ่ะ
ว่างหั้นน่ะเห็นป้าเพิ่นไปเก็บได้บักหลาย
แม่น
เผ็ดบ่
จ้ะ
เฮ็ดไว้พอกินค่ะพี่น้อง <chuckles>
แต่ก่อนนะ
พอได้แกงค่ะ
แต่ก่อน
ปลูกไว้ อืออัน
นำ
เฮ็ด
เฮ็ดยังก็ เฮ็ดปลูกงัวเอ้ยแม่น งัวบ่ได้ปลูกขึ้นมาเลี้ย
อืม
งงัวแล้วมีเขาเรียกว่ากองเฟียงเนาะ เวลาฝนตกมันชื้น <laughs> เผ็ด
เผ็ดอีหลีคือหนู
บักลิ้นฟ้าแหม
หัวเลย เวลาไปเก็บเห็ดแล้วมันแบบกลิ่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะ
ผู้ใดบ่เชื่อว่าลิ้นฟ้านี่มีฤทธิ์เผ็ดนี่ ลองกินเบิ่งเด้อค่ะ กินใส่กันกับอันพวกแจ่วที่มีบักพริกเนาะ
เราบอกอีหลีพี่น้องบอกพริกนี่คิดว่ามักส่ำใดกัดได้เครื่องหน่อยเผ็ดแห้งแบบเผ็ดจนออกหู
ขึ้นหูไปเลยน้ำตาแตก
มันไม่ได้เผ็ดแบบออกปากมันเผ็ดออกหูแบบ ออกหูเลยนะ
พี่กัดแค่ลูกเดียวเอง เมื่อกี้นั้นนะ
ไม่ไหวเลย
อุ้ยลูกเต๋า
ขนลุกเลยพี่เบียร์ ฮู้บ่ว่าแม่ย่า มาอัน อุ้ยมากาฬสินธุ์พี่น้องแม่ย่าตามเนี่ยแม่บิ๊กเนาะแม่เพีย ให้บอกไหนหัวแพท แล้วบอกว่า อุ้ยเห็นแพทถือเนื้อมา
อืม
อุ้ยส่งเล็กสักจานนะภาษาอุ้ยคักเถอะดอกปอบกาฬสินธุ์มาสนอกไว้แล้ว <laughs> บอกหยอกแม่ย่าค่ะพี่น้อง ว่าอุ้ยแม่ว่าแต่มาเหยียบกาฬสินธุ์เนี่ยอยากกินลาบเลือดแล้วว่าแม่
เนื้อมันสดเนาะ
แม่
ปกติแม่พี่จะไม่กิน
ใช่
พอมาอยู่บ้านพี่หนุ่ยละเนื้อเขาอร่อยจริงๆเนื้อสด
เนื้อมันสด เนื้อสดอร่อย
แล้วก็ก้อยให้แกกินลาบเลือดให้แกกินแกชอบ
พี่เบียร์เนี่ยช่องพี่เบียร์เป็นช่องที่กินซกและกินก้อยอยากกินน่ากินอร่อยนะ แต่พี่เบียร์ไม่ค่อยชอบกินนะ มากินจุนะ
มันต้องแบบ มีแนวแก้ก่อนแล้วจั่งมันสิกินได้
จักเป็กเลยนะ
ป๊าคะ
แซ่บแห้ง
ป๊าป๊า
ถูกใจนะแพทตัวเนี้ย
หวาน
โอ้ยลืมฝากช่องน้อง
อืม
พี่น้องคะน้องก็ฝากช่องน้องแพทนำเลยจ้ะน้องแพทชื่อช่องอะไรฝากเลยค่ะ
แป๊บ
กินอยู่ กินกับแพท
อืม
Channel มันบอ
กินกับแพท Channel
แม่นจ้ะกินกับแพท Channel
ฮะ อ๋อ
อะไรคะ
บ่เป็นคนแล้วนี่เต็มเขียงอยู่
น้ำกับโซดา
<laughs> กินกับแพทเอ้าเนี่ย อุ้ยเบิ่งเพียยังอยู่นะ กินกับแพท Channel แซ่บแห้ง
ช่องกินกับแพท Channel จ้ะฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้าเป็นช่องน้อยๆนี่ล่ะเพิ่งมาลองเฮ็ดจ้ะ
<laughs>
รู้จักกับพี่ๆมักเบิ่งเพิ่นกินก็เลยแบบอยากลองเบิ่ง
มา
ฝากกดติดตามนำแหน่เด้อจ้า
ตัวจริงงามงามพี่น้องว่ามันแต่
น้องน่ารัก
นางเอกอย่าว่านางเอกนางร้ายในหนัง
นางร้าย
ใช่
เพราะว่าหน้าร้ายหน้าร้ายแต่นิสัยดี <chuckles>
ใช่แต่น้องนิสัยดี นางว่าอุ้ยพวกงามหนึ่งตัวจริงงามกว่าได้คลิปอีก
น้ำตาแตกอีหลี
ซึ่ง
อร่อย
ปลาเผ็ดค่ะ
เผ็ด <chuckles>
ให้มันเบิด <laughs> บอกมาละ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวมันเบิดเจือดมาใส่น้องก่อน
โอ้ผู้ใดกินอะไรก็มวยช่วยมาอีบ่
เราบ่มีช้อนเนาะ
แพทถือใจแห้งพี่หนุ่ย
บ่
แซ่บแรงพี่หนุ่ยเฮ็ดแซ่บแรง
ใช่ แพทถือใจแห้ง
เคยเบิ่งคลิปแล้วเฮ็ดนำแต่ว่าบ่ได้แบบนี้
บ่ได้
เป็นเอาเป็นอะไรก็บ่ได้
นี่แหละเขาเรียกว่ารสมือใช่ไหมนี่แหละเขาเรียกว่ารสมือ
เป็นก็บ่ได้
อันใดก่อนพี่หนุ่ย
เป็นก็บ่ได้
มันบ่ได้รสชาติแบบนี้
รสชาติบ่ได้ ก็รสมือน้ำแหละเนาะพี่น้องที่ว่า
อืม
มัน
รสมือเนาะ
เราก็ไม่ทำอะไรเนาะเราก็เปะเลย แต่ดีมันเป็นขอดมากแล้วไอ้นึกว่าพี่อ่ะ
อร่อยมาก
ปาดลงไป แบบมีสปอนเซอร์แล้วเข้มแบบเหนียวปับกูก็แบบสุดยอดเลย
พอดีพอดีทุกอย่าง
เผ็ด
ก็เลยไม่ใส่ดีกว่า
อืม
อร่อยถ้าดีแท้มันหวานเลย
ใช่แพทเอาเนื้อมาแบบสุดยอดมากเลยเนาะ
ผมหวาน น้องแพทย์บอกกินอะไรกับโม
แม่นแพทกระดาษกระมู
ค่ะแล้วใหม่ๆ กำลังได้ที่เลยแบบหวานบัดนี้
นะ หวานจ่อยเลย
จ้ะ
บอกแล้วว่า ถ้ากินของพวกนี้มันต้องกินหลายๆคนมันจะสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะพี่น้องคะ
แม่น อันนี้ช่องหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เพิ่นช่องใหม่เนาะ <laughs> บ่หยอกแล้วช่องเคยอุบลนกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้องแต่ว่าอยู่
ช่องน้องใหม่เด้อค่ะฝากในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
สาวผู้สาวเนาะ แก้มน้องนางน้ำแดงกว่าใครมาสั่น แก้มไม่แดงไม่มีแรงเดินมาสั่นมา <laughs> มีแต่พวกงามๆเขาเลย drop ไปเลยค่ะ เอา
เอา
เป็นว่ามื้อนี้คลิปนี้จ้ะพี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยในการกินมูม่ามการกินบ่สุภาพหรือว่าเว้าจาบ่ถูกต้องอาจจะบ่เข้าหูเนาะแต่ว่าเฮาก็เว้านัวหัวม่วนเนาะมาพ้อกัน
จ้ะมาม่วนกันเนาะ
กลายเป็นการเป็นมิตรภาพระหว่างอุบลกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้องมาพ้อน้องครั้งแรกก็ประทับใจเนาะน้องแพทเป็นคนนิสัยดีนะแล้วก็น่ารักค่ะมาอุบลนี่เอ้ยมากาฬสินธุ์ให้กินข้าวอยู่เดี๋ยวไปกินข้าวอยู่ค่ะมื้อแลง
จักมือแล้ว
มื้อคืนล่าสุดแบบ
สามหมื่นแล้ว
ตกเตียง ตกเตียงตรงหน้าเขียวบ่เนาะ
เออ
ตกเตียงแล้วก็ไปฟาด กับขอบโต๊ะน่ะ
อืม
แล้วพี่ก็ขยับไปหน่อยนอนดีๆมาแต่
ตกเตียง
สองรอบ เหรอเดี๋ยวเอาเป็นว่ามื้อในคลิปนี้ค่ะตั้มกับน้องแพทและกับพี่เบียร์ก็ขอตัวลาไปก่อนได้จ้าพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้าได้จ้าสวัสดีจ้
สวัสดีจ้า
ค่ะ
า